ชายจรจัดคนนี้ตัดผมครั้งแรก เขาร้องไห้เพราะซึ้งใจมาก เมื่อเขาหยิบเงินจำนวนน้อยในกระเป๋าออกมาอย่างระมัดระวัง เจ้าของร้านปฏิเสธ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการเงินมากกว่านี้ แล้วเจ้าของร้านก็ให้ชายจรจัดบัตรเครดิตและให้เขาเป็นหนี้จนกว่าจะสามารถจ่ายได้จำนวนนี้ ผมสัญญาว่าจะกลับมา หลังชายจรจัดออกไป ตำรวจก็มา ปรากฏว่าเจ้าของร้านค้างค่าเช่านานเกินไป เขาขอให้ตำรวจให้เวลาอีกสัก2-3 วัน เขาจ่ายเต็มจำนวนแน่นอน แต่ตำรวจไม่ยอม เมื่อเจ้าของร้านกำลังจะจากไป ชายคนหนึ่งเข้ามาและบอกตำรวจให้รอสักครู่ ตำรวจมาสอบสวนทันที ปรากฏว่าชายคนนี้คือเจ้าของบ้านหลังนี้คนใหม่ พอรู้เรื่องตำรวจก็ให้พวกเขาเจรจากันเองแล้วจากไป ในเวลานี้เจ้าของร้านสัญญากับเจ้าของบ้านว่าเขาจะจ่ายค่าเช่าเต็มจำนวน แต่เจ้าของบ้านบอกว่าต่อจากนี้ไปไม่ต้องเสียค่าเช่าอีก เจ้าของร้านแทบไม่เชื่อ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายคนนั้นถึงทำอย่างนั้น ผู้ชายเล่าเรื่องของเขา ปรากฏว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเพราะไฟ เขาสูญเสียทุกอย่าง เขาก็กลายเป็นคนจรจัด เพื่อดำรงชีวิตเขาจึงไปหางานทำ แต่เนื่องจากเขาไม่มีที่อยู่อาศัยเลยถูกปฏิเสธ จนวันหนึ่งเจ้านายให้โอกาสสัมภาษณ์ หลังจากฟังเขาพูดแล้ว เจ้านายก็ให้เขา2 ดอลลาร์และบอกว่าถ้าเขาใช้2 ดอลลาร์นี้เพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ เจ้านายจะให้โอกาสเขา แต่2 ดอลลาร์ไม่พอค่าตัดผม เพราะไม่มีทางอื่นเขาต้องเอา2 ดอลลาร์ไปร้านทำผมธรรมดา เมื่อเขาเข้าร้านเจ้าของร้านก็ไม่ปฏิเสธเพราะฐานะของเขา กลับยิ้มและเชิญให้นั่งลง เขาบอกเจ้าของร้านว่าเขาไม่มีเงินมาก แต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ในเวลาไม่นานก็ตัดเสร็จแล้ว เขามองตัวเองในกระจกโดยความสุข เมื่อเขาหยิบออก2 ดอลลาร์มา ไม่ ไม่ต้อง ผมเห็นว่าคุณต้องการเงินมากกว่าผม ตอนนี้เขารู้สึกซาบซึ้งมากและบอกกับเจ้าของร้านว่าพรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์ ฟังแล้วเจ้าของร้านบอกให้เขารอ แล้วหยิบชุดสูทออกมาให้เขา และบอกเขาไปอาบน้ำ เขานำ2 ดอลลาร์เพื่อแสดงความขอบคุณ แต่เจ้าของร้านก็ยังปฏิเสธ จากนั้นเขาก็หยิบบัตรเครดิตจากกระเป๋าของเขา และบอกว่าคุณสามารถจ่ายหนี้เมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากเปลี่ยนรูปลักษณ์ ชายจรจัดก็ได้งานที่เขาต้องการ ด้วยความพยายามงานก็ก้าวหน้าเช่นกัน เมื่อเขารู้เรื่องราวของเจ้าของร้านทำผม เขาเลยซื้อร้านนั้น ตอนนี้เขากลับมาตอบแทนบุญคุณของร้าน ดังนั้นเมื่อคุณทำดี ความดีจะกลับมาหาคุณในสักวันหนึ่ง ชายคนจนยืนหน้าร้านฮอทดอก เขาอยากซื้อฮอทดอกให้ลูกชายแต่ไม่มีตังค์ เขาต้องขอโทษลูกชาย และสัญญาว่าเมื่อไหร่ได้งานจะไม่ปล่อยให้ลูกหิวแน่นอน เจ้าของร้านเห็นอย่างนั้นก็ใจอ่อน เลยทำฮอทดอกให้ลูกชายของชายคนนั้นทันที ชายคนนั้นรู้สึกขอบคุณมากและสัญญาว่าจะจ่ายเงินเมื่อได้งาน เจ้าของร้านได้ยินว่าเขากำลังจะสัมภาษณ์ ก็บอกลูกชายของเขารอที่นี่แล้วเขาจะกลับมารับ หลังจากนั้นชายคนนั้นก็นำเอกสารไปที่พื้นที่สัมภาษณ์ ผู้จัดการเห็นเขาก็ด่าพนักงานต้อนรับทันที ทำไมให้คนไร้บ้านเข้าโรงแรม และยังบอกว่าเราจะรับสมัครคนไร้บ้านได้อย่างไร ชายคนนั้นก็คิดมากเขาให้ประวัติส่วนตัวแก่ผู้จัดการ และบอกเขาว่าฉันมีประสบการณ์ในครัวมาหลายปี แต่เกิดปัญหาเลยลงในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ผู้จัดการคิดว่าโปรไฟล์นี้ปลอม เขาฉีกเรซูเม่ต่อหน้าชายไร้บ้าน และไล่เขาออกจากภัตตาคารอีกด้วย ชายไร้บ้านสัมภาษณ์ไม่ผ่าน กลับไปร้านฮอทดอกอย่างหดหู่ คุณคิดว่าจะช่วยผมทำงานไหม เจ้าของร้านรู้ว่าเขายังไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยทำฮอทดอกให้ เขาหยิบฮอทดอกแล้วรีบกัด อร่อยนะแต่ผมยังทำให้อร่อยกว่านี้ได้อีก ผู้ชายเตรียมอวดฝีมือของตัวเองตรงเวลาที่ผู้จัดการภัตตาคารผ่านไป เขามองเจ้าของร้านและหัวเราะเยาะเขา อีกไม่ถึง2 วัน ลูกค้าของคุณจะมาที่ภัตตาคารของผมเจ้าของร้านไม่สนใจคำพูดของผู้จัดการ และสวมหมวกพ่อครัวให้ผู้ชายอย่างครุ่นคิด เขาจะชดใช้ตามคำพูดของเขา จากนั้นชายผู้นี้จากประสบการณ์อันยาวนานของเขาได้ดัดแปลงฮอทดอก และยังสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆมากมาย ธุรกิจค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ผู้ซื้อเข้าแถวเป็นแถวยาว และมีนักข่าวมาอัดคลิปด้วย ซึ่งทำให้ร้านฮอทดอกมีชื่อเสียงมากขึ้น ผู้จัดการภัตตาคารก็ตะลึงกับฉากนี้เช่นกัน เขาจึงวิ่งไปที่หน้าร้านฮอทดอก ขอโทษผู้ชายคนนั้นและขอให้เขามาทำงานให้ภัตตาคาร แต่ชายผู้นั้นปฏิเสธโดยตรง ขอบคุณ แต่ผมมีความสุขมากที่ได้ทำงานที่นี่ แต่ผู้จัดการยังอยากลองฮอทดอกที่นี่เพื่อดูว่ามันอร่อยเหมือนข่าวที่ลือไหม แต่ผู้ชายคนนั้นบอกกับเขาว่าอยากกินก็ต้องรอคิว ผู้จัดการมองไปที่แถวยาวแล้วออกไปอย่างโกรธเคือง ตอนนี้เจ้าของร้านนมมาที่ร้าน ผู้ชายให้เงินที่เขาหามาได้ให้เขา แต่เจ้าของร้านบอกว่ารายได้ของเขาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่ 20% ก็เพียงพอแล้วที่จะซื้อตู้ฮอทดอกแล้ว ดังนั้นเงินกองนี้เป็นของผู้เขา เขาประหลาดใจมาก จริงหรอ ขอบคุณมากๆครับ แต่เจ้าของร้านบอกว่าต้องขอบคุณเขา เพราะเงินที่ชายคนนี้ช่วยให้เขาหามาได้ก็เพียงพอที่จะเปิดร้านค้าไม่กี่แห่ง ความเมตตาของคุณที่มีต่อโลกนี้ จะกลายเป็นดอกไม้ที่หอมหวานสำหรับคุณ